เยื่อหุ้มสมองอักเสบสังเกตอย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำสาระความรู้ ซึ่งโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยเขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเยื่อหุ้มสมองอักเสบ มีวิธีการสังเกตอย่างไรนะครับ สมองก็เป็นอวัยวะ ที่สำคัญอย่างมากนะครับ เปรียบเสมือนกับเครื่องสั่งการส่วนต่างๆของร่างกาย ให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างปกติ แต่เมื่อมีอาการอักเสบของเยื่อหุ้มสมอง ถึงเนื้อสมองเกิดขึ้น จึงนับว่าเป็นอันตรายที่ทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ที่จะต้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที เนื่องจากว่าอาจจะส่งผลต่อชีวิต หรือทำให้เกิดทุพพลภาพก็ได้ เยื่อหุ้มสมองอักเสบเนี่ยก็เกิดจากการอักเสบของเยื่อหุ้มสมองที่ห่อหุ้มรอบสมอง รวมไปถึงไขสันหลัง ส่วนใหญ่มักจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ โดยอาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา และนอกจากนี้ก็ยังมีสาเหตุอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการติดเชื้อก็ได้ เช่น จากสารเคมี มะเร็ง การบาดเจ็บที่ศีรษะ ซึ่งผู้ป่วยจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ปัจจัยเสี่ยงของโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ สำหรับในเด็กเล็กและผู้สูงอายุ ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ก็ได้แก่ผู้ป่วยโรคเอดส์ ผู้ป่วยที่ต้องกินยากดภูมิคุ้มกัน ผู้ที่ตัดม้าม หรือไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกัน หรือว่ามีน้ำไขสันหลังรั่วจากฐานกะโหลกศีรษะแตกเป็นต้นนะครับ อาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบ เช่น ไข้สูงเฉียบพลัน คอแข็ง ปวดศีรษะอย่างรุนแรง อาเจียน ชัก สับสน มึน และหมดสติ เบื่ออาหารนะครับ สำหรับการวินิจฉัยโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบนั้น แพทย์เขาจะทำการซักประวัติ ตรวจร่างกายทั่วไป รวมถึงระบบประสาท นอกจากนี้ก็ยังอาศัยการตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพื่อการวินิจฉัยโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือการตรวจทางห้องปฏิบัติการ เช่น ตรวจเลือด เพื่อนำไปเพาะเชื้อก่อโรคของเยื่อหุ้มสมองอักเสบ หรือการเจาะน้ำไขสันหลัง แพทย์จะดำเนินการเจาะน้ำไขสันหลังไปตรวจ เพื่อประเมินปริมาณเม็ดเลือดขาว ชนิดของเม็ดเลือดขาว ระดับน้ำตาล และโปรตีน รวมถึงการสืบค้นทางห้องปฏิบัติการ เพื่อหาเชื้อก่อโรค ซึ่งเป็นวิธีที่มีความแม่นยำมากที่สุด ในการวินิจฉัยโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ หรือการตรวจภาพรังสีสมอง หรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นการถ่ายภาพสมองที่อาจจะพบการอักเสบของเยื่อหุ้มสมอง หรือโรคในเนื้อสมองนะครับ วิธีการรักษาเยื่อหุ้มสมองอักเสบ กรณีเกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากการติดเชื้อ จะต้องได้รับการรักษาทันที ซึ่งแพทย์จะเริ่มใช้ยาปฏิชีวนะ ยาฆ่าเชื้อรา หรือยาต้านไวรัสเข้าทางหลอดเลือดดำตามเชื้อก่อโรค และให้การรักษาแบบประคับประคองในช่วงที่มีอาการ และติดตามอาการทางระบบประสาทอย่างใกล้ชิด แพทย์จะแนะนำให้ผู้ป่วยนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล เพื่อรับการรักษาและติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ